Keep your arms and legs inside the vehicle or they will be torn off and eaten.
โอ้ อย่าเอาแขนหรือมือออกไปข้าง นอก
We've arrived at the ninth circle of hell.
อ่าฮะ
Please gather your belongings.
ตอนนี้ก็อยู่ใน episode 1 ใน chapter ที่ 3 แล้วนะครับผม
Thanks for the ride, Stevie. Do we hug,
จะกอด หรือจูบ
kiss, or should I just quietly watch you approach your imminent death?
อะไรวะเนี่ย
Silence suits you best. Have fun with your trains, nutcase.
ขอให้สนุกกับรถไฟนะ ไป เราไม่น่าได้ขึ้นอย่างแล้วนะ โชคดีเพื่อน อยากกวนตีนคนอื่นล่ะ ไป ตอนนี้ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะ เกมใน ฝัน
Army's hitting them hard.
นี่ไง นี่ไง นี่ เกมแบบนี้ผมชอบนะ มันแบบเล่นแบบสะใจดี ตัวอะไรมา เหมือนมันมีตัวแถวข้างๆเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ไป เพื่อน
The Hudson's right in front of us, but it's blocked.
อ่าฮะ ไปทางขวานะฮะ
Find another way.
แต่มันโดนบล็อกไว้ เราต้องไป ทางขวานะ
It's too dangerous out here. We need cover.
มัน อันตรายมากก็อยู่แถวนี้
We got warehouses on the right. Down this ramp.
เราไปข้างล่างนะฮะ โอ้ยอะไร อะไร นี่ไง นี่ไง โอ้โห มีแค่พวกเราด้วยนะ ที่หนีมาตอนนี้ รู้นะ เดินไม่ทะลุไปว่ามัน จะไม่ตาย
Looks like a cargo terminal. Here we'll be safer inside.
เดินไม่ ทะลุไปว่ามันไม่ตาย อันนี้ตายแล้ว โอ้ยโอ้ยเพื่อนช่วยด้วย
Thanks.
คุณ
Thought he had me there.
เก็บกระสุน อันนี้อะไร ของปกติ ใช้คีย์การ์ด โอเค อยากเข้าไปแต่เข้าไปไม่ได้ โอ้โอ้โอ้อันนี้ตัวอะไร hunter เหรอ เหมือนใน Left 4 Dead ป่ะ นี่ไง นี่ นี่ นี่แถม ตายแล้วฮะ เอาหัวโขกกำแพงทำไม หัวอยากจุ่มกำแพงเหรอ
This place must be a subway depot.
อ่ะ
Zeke and Duggan tight.
hunter
No solo missions.
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
Move now.
ตัวใหญ่ ไอตัวใหญ่ นั่นแหละ ตัวยิงให้หมวกมันแตกใช่ไหม อ่ะ open เฮ้ย เฮ้ย มัน warp ไอตัว warp มา อยู่ดีก็ warp มาเฉย นี่ไง
I found a passage under the tracks.
Can't see any other way around.
อ่ะ เราต้องไปข้างล่างใช่ไหม โบ๊ะ
We got no chance if they swarm down here.
นี่ไง นี่ตาย
Hey, I'm reloading.
มาทางนี้ อ่ะ
Found a way out. All right, let's get out of here.
นี่ไง โอเคไปจากที่นี่กันเถอะ ป๊าบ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 
Hold your ground, people.
ไปเลยเพื่อน รวดเร็ว เฮ้ย
Did everybody get some?
นี่ hunter ดักเหรอ
Yeah, it's not your day, creeper.
อะไร
<gasps>
อุ้ย โอ้โหแตก
Reloading!
ตัวระเบิดนะฮะ นี่ไง นี่ไง
Hazmat inbound!
ตัวแก๊สตัวแก๊ส ชีหายแล้วปล่อยแก๊สอีกแล้ว โอ้ย โลกสีเขียวโว้ย โอ้กระสุนจะหมดแล้ว เอาระเบิดไป เติมกระสุนแป๊บ ไปเพื่อน ไปต่อ
We've got an infector!
เราต้องไปต่อเพื่อน นี่ไงมาดิ
Infector coming in!
นี่นี่
No more infector!
นี่ระบำดาบ อ๋อมี การเช็ดด้วย
She got me with the spit!
มีการเช็ดตาด้วยนะ ปุ๊บโอเคได้ระเบิดครบ อันนี้คืออะไรอะ กระสุนปะ ไปต่อเพื่อน ไปทางขวา อ่ะขึ้น โอเค โบะ โบะโบะนะ เอามาดิ นี่ไง โบะตายละ
Damn it.
อ่ะ
We're not getting past this fence.
เราไปไม่ได้นะไม่เพื่อนเราต้องหาออกจากที่นี่ได้
This train, the tracks run to the red gate.
รถไฟ
Hey, I'm reloading.
ฮะ
We could round the gate.
โอเคเราต้องไปที่ประตู
Okay, yeah, but it needs room to accelerate.
ใช่เราต้องการ
Try to back it up.
ไปห้องนะเพื่อเปิดประตู ได้เพื่อนเราเจอทางออกแล้ว
Works for me.
เอาลูกซองมาเปลี่ยนใช้บ้าง เอาปืนยิงระเบิดมา
Fits like a glove.
เอาเครื่องนี้มา โอ้ยโอ้ยมาเยอะเว้ย ปึ๊บ เราต้องเปิดประตู อ่ะ เปิด แป๊บ
I'm backing the train up a little to give it some room.
นั่นแหละ อ่าฮะ เปิดอะไรอ่ะ
Holy shit, is that
โอ้มันมาจากถนน หรือเปล่า อ๋อ นี่ไง นี่ไง
Big ball is down.
นี่ไง มาจากไหนวะมองไม่เห็น
Keep up behind the fence.
เลย โอ้โห เปิดตรงนี้ ให้พวกนั้นมา แต่เราก็ โอ้
Auto turret ready.
แค่ 4 คนนะจัดการกับคนแบบซอมบี้เป็นร้อยๆอ่ะ โอ้ย ยังชอบเลย grenade launcher เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ไงนี่ไงนี่ไง อะไรระเบิดวะ นี่ เอาอะไรเนี่ย grenade launcher มา เป็นกับอะไรวะปืนพกเหรอ อันนี้ผมใช้หมดเลยนะ นี่ก็โกงอยู่นะ มันก็มีให้เติมกระสุนได้นี่อันนี้
There's enough
เยี่ยมเลยเพื่อนจัดให้หมด อ่ะเปลี่ยนเป็นปืนพกดีกว่า โอ้ยมาอีกแล้วเอาคืน นั่นแหละ ขอคืนหน่อย นี่ไง มาเรื่อยๆเลยนี่ไงนี่ เพื่อนเรามาช่วยแล้วนี่ไงนี่นี่นี่ไง นี่ เอออย่าพังมาอย่าพังมาปีนเข้ามาก็พอแต่อย่าพัง นี่ไง แป๊บนึงนะไปเติมกระสุนแป๊บ อะไรอะไรเนี่ยฮะ โอ้ย นายลงเราขึ้นนะ นั่นแหละ เร็ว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  เออ โอ้ยโอ้ย มาแล้วตรงนี้หมดแล้วฮะเดี๋ยวตรงนี้ มาดิมาดิมาดินี่นี่ โอ้ย ยังไม่หมดอีก
Train is in position. Punch it.
นะ รถไฟพร้อมแล้วนะฮะไปที่ควบคุม ไป อะไรวะ เฮ้ย รถไฟที่แถวประตู ใช่ ตอนนี้ประตูเปิดแล้วเร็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 ว ไปเร็วเพื่อนไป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  ไปเพื่อน มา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 
There's an open gate.
อ่ะ
Let's go.
ประตูอยู่นี่ไงเร็วๆมาเพื่อน เราช่วยนายเอง มาเยอะๆเลยเว้ย ทิ้งภาระให้คนมาทีหลังนะฮะเราไปก่อน ไปแล้ว
I'm out.
โอ้ยลืมไปเราไม่ได้มีปืน
We got them all.
USP นี่ไง นี่
Oh, that smell.
โอ้ยกลิ่นโคตรเหม็นเลย
Shit and decomposing bodies. Bad combo.
อ๋อ จะมีอะไรแย่กว่านี้อีกไหมเนี่ย แย่แบบคูณ2
Let's roll out.
ตัวเปิดเรียบร้อย ไปเราต้องรีบไปอย่างที่นี่ให้เร็วที่สุด เอาอันนี้มา SMG เอาระเบิดมา ฮิวแป๊บ เราต้องฮิวให้เพื่อนเองด้วยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ตัวระเบิดเพิ่งฮิวเมื่อกี้มาอีกแล้ว เพื่อนฮิวกันเองนะฮิวให้คนเลือดน้อยสุดก่อน ชื่อบันโก้ใครวะ นี่เหรอ ฮะ จัดไปน้องสาว
Thank you.
นั่นแหละ เลือดเราหมดแล้วนะฮะ ค่อยไปเก็บเอาก็ได้ เราไม่ค่อยหิวเลือดอยู่ แล้ว
Roof's open here. Let's go.
อ่ะ ประตูเปิดตรงนี้
We still in New York?
อ่ะ นี่คือนิวยอร์กเลยเนี่ย เป็น museum เป็นที่โบราณ
Shit, I don't like the look of this.
อ่ะ อ๋อ มีสวนสัตว์ด้วยเหรอ มันมาจากทุกที่เลย ไปวิ่ง อะไร โอ้โห เยอะเยอะไป เยอะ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 เอาไป นั่นแหละ เอานี่มา โอ้โห ตรงนี้ก็มี นี่ไง ไปนะฮะ มันมาจากทุกที่ เราต้องรีบไปก่อน อย่ามัวแต่ยิงนะฮะ
Creeper!
เดี๋ยวมันเข้ามาได้เราตายเอา ปุ๊บ เปลี่ยน โอเค พิเศษไม่ โดนด้วย
Oh, I thought we were done back there.
Let's get outside and get our bearings.
อ่ะ เอาเลือดมา ฮิวให้ผู้ชาย
We need to get outside.
เราต้องออกไปข้างนอก เดี๋ยวสิ
Appreciate it.
ฮิวแป๊บ บอทมันฮิวเองกันไม่เป็นหรอวะเนี่ย อ่ะ เปิดประตู
Okay, moving on.
มา เราเปิดเรียบร้อยนะฮะ เพื่อนเปิดประตูให้นอนเลยสิ นั่นแหละ
That's the last of them.
อันนี้คือของอะไรเอ่ย M4 ว่ะ เฮ้ย เขาเรียกอะไรวะ คิดหรือเปล่าวะ
What the? They're bombing the street!
เอานี้ดีกว่า
Where the hell are we?
มันเปลี่ยนกันได้ไหม
Stay down! River should be on the right.
โห เปลี่ยนไม่ได้นะ โอ้ยโอ้ย เลือกมาอย่างเดียวนะ เราเลือกคิดก็ได้มา ปืนกลเบา โอ้โห โคตรเยอะ อยู่นี่เหมือนจะเป็นค่ายทหารนะ
Look out!
เฮ้ย ดูนั่น
Street's abandoned. It's not good.
อ๋อ นี่ไม่ดีเลย รีบไปเพื่อน
I see the evac point.
Auto turrets will chew us up.
อ๋อ
Get behind it and turn
เฮ้ย มันมีระเบิดด้วยนะ
Every bit helps.
โอ้ย มันเป็นป้อมปืนนะฮะ เฮ้ย สไนนี่หว่า เอามานี่
I like this.
โอ้ย ไปเพื่อน
Gone.
อ๋อ
All gone. We're too late.
เรา มาช้าไป
Oh, God, they were trapped here.
อ๋อ
We gotta find another way out.
เราต้องหาทางออกได้นะ โอ้พวกเรามาช้าเกินไปนะฮะ เขาไปแล้ว โอ้โห นี่ไง หัวแตกไปดิ เราต้องไปทางนู้นใช่ไหม
There's a boat tied up here.
โอ้โห สไน
It's just offshore.
โอเค
Winch to pull in the boat.
เรือใช่ไหม
All right. At least we got a warning.
อะไรวะเนี่ยโอเค อันนี้อะไร เปิดสวิตช์ตรงไหน เพื่อเอาเรือตรงนั้นมาใช่ไหม
Started up the winch.
ได้
The boat's moving in.
นี่ไง เฮ้ย ตัวระเบิด ตัวระเบิด เอาเรามาแต่เราทำไมวะเนี่ย อ่ะ โคตรแดงนะ ปืนนี้มันยิงเร็วนะเปลี่ยนกระสุนช้าว่ะ
We're so close!
อ๋อ
Just hold them back! Gas down!
นี่ไง
Stay clear of the gas.
ปึ๊บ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  มาแล้วมาแล้ว
Did everybody get some?
เราต้อง save ตำแหน่งนี้ไว้นะฮะ มาจัดมาเพื่อน
You give them everything you got.
นี่ไง นี่ไง
Reloading.
ว้าสะใจเว้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
Hey, I found an army radio.
เฮ้ย
Going to call for help.
ฉัน เจอเรดิโอของพวก ทหารน่ะ
Can anyone hear me? We're stuck at the evac point.
ลองโทร เพื่อเรียกขอความช่วยเหลือดู
Shit! This thing calls in an artillery attack.
โอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาทุกทางเลยโว้ย ปั๊บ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  เราต้อง defend อยู่ตรงนี้นะ
Oh, gotta get this out of me.
โอ้ยเช็ดเช็ดกัน โอ้ยโอ้ย เละเละ machine gun นี่ไง
One dead hazmat.
ปั๊บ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 กระสุนเราหมดแล้ว
It's gotta be something.
ตรงนี้ต้องมีปืนไม่มีปืนแบบ โถ่เอ้ย กระสุนเราหมดแล้ว กระสุนเติมกระสุนแป๊บ นี่ไง เอานี่มา
Works for me.
กระสุน แหล่งเติมกระสุนเรา นี่ไง ต้องไปคุ้มกันตรงนั้นนะ โอ้ โห
Come get.
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง หมดแล้วอะไรวะแค่นี้เองอะ โอ้โห โคตรเยอะ โคตรเยอะเลยเว้ย เอานี่มา
Yeah, fits like a glove.
แองเจิลเดี๋ยวเราฮิวนายเอง
Hey, this should help.
ยิงไปก่อนนะเดี๋ยวเราช่วยแป๊บนึง
Looks like the wind sees up.
ของเราอย่าเพิ่งหิวนะเลือดเยอะอยู่
There's enough for everybody.
โอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะเลยตรงนี้ โอ้ยเหนื่อย
Take out the bomber!
นี่ไงตัวระเบิด
The bomber! Hey, I'm reloading.
อ่ะ ไป restart อีกพังอีกเหรอ เอาเรือมาอีก ขอโทษทีเพื่อน ปาระเบิด
I see a bull! Throw it down! I thought he'd never go down.
โหอย่างเยอะ มาดิมาดิ ตรงนั้นก็มาตรงนี้ก็มา แปลกระสุนแป๊บ
Neutralized.
ฝั่งนี้มาแล้วฮะ อุ้ย โอ้โห มาตอนไหนวะเนี่ย เพื่อนไปเอากระสุนก่อนนะ ระเบิดมา RPG ว่ะยังไม่ได้ใช้เลยแต่เล่นมายังไม่ใช้ RPG เนี่ย
I like it. I've been saving this bad boy.
เอา มาดิ
Did everybody get some?
เป็นไงกินนี่ไป กินลูกกระสุนตาเอา ว้า ป๊อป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  อย่าบังสิเพื่อน ถ้ายิงเพื่อนเลื่อนรถไหมวะ ตอนนี้เราได้แล้วเราต้องไปตำแหน่งนั้น ไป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  ไปที่เรือ นี่ไง ไปเร็วเพื่อน ขึ้นมาที่เรือเพื่อน เพื่อนเร็วสิ โอ้ยไปพอดี
Hold on!
เฮ้ยระวัง
It's just pissing them off.
นี่น่าจะจบแล้วนะ
Like kicking an anthill.
North to Lake Champlain. Yeah, we should be safe there.
Ain't gonna be nothing left.
เราน่าจะ ปลอดภัยนะให้ไปอยู่ที่นั่น
I'm never getting out of this boat.